ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องอสมครับสวัสดีครับ ส่วนใหญ่สาวๆทั้งนั้นเนาะ บ่มีแล้วครับเสือน้อยอ่ะเหลือนักหมูเฮา ตะกี้อู้กับท่านประธานแล้วครับ ถึงเรื่องพี่น้องอสม ของอำเภอแม่ใจนะครับ ต้องขอชื่นชมนะครับว่าพี่น้องอสมของอำเภอแม่ใจนะครับเหนียวแน่น นะครับเหนียวแน่น ในช่วงระยะเวลาที่สองสามวันที่ผ่านมาผมก็เดินทางไป เปิดงาน นะครับวันสำคัญของพี่น้องอสม นะครับไม่ว่าจะเป็นเขต อำเภอเมือง อำเภอปงภูซาง นะครับเจียงคำและก็นี่แหละแม่ใจ วันก่อนวันศุกร์ที่แล้วนะครับผมไปเดินทางไปที่จังหวัดนราธิวาส อำเภอสุไหงโกลกนะครับ ไปปราศัยใหญ่ที่นราธิวาสใต้สุดแดนสยาม ก็ส่วนใหญ่กลุ่มพลังที่มีกลุ่มกลุ่มที่มีพลังนักที่สุดก็คือกลุ่มพี่น้องอสม นะครับ และส่วนใหญ่พี่น้องอสมนี่ก็จะเป็นกลุ่มสตรี นะครับ เพราะว่า ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสามปี ตั้งแต่ปลายปีสาม หกสองหกสามหกสี่ หกห้า และนี่หกหกก็ยังบัตรแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์บ่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมู่เฮากำลังทำศึกสงคราม การทำสงครามเนี่ย เป็นการต่อสู้ระหว่างคนสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่เขาบ่หัน นะครับนั่นคือไวรัส โควิด สิบเก้า เขาต้องยอมรับว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าบ่มีพี่น้องอสมเนี่ย ประเทศไทยไปบ่รอด ประเทศไทยไปบ่รอดนะครับ เพราะว่าการดูแลขั้นพื้นฐาน ดูแลพี่น้อง ที่ติดเชื้อเนี่ยครับ หมู่เฮาพี่น้องอสมจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ ตอนนั้นผมก็ยังอยู่ในครม.นะครับประชุมครม.ทุกครั้ง ก็จะเถียงกัน ว่าเอ๊ะพี่น้องอสม ทำงานกันนัก นะครับ บางท่านออกจากบ้านแต่เจ้าตีสี่ตีห้าก็จะเข้าบ้านกับหกโมงแลง พ่อไปดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ ก็เถียงกันเรื่องค่าตอบแทน ในช่วงที่หมู่เฮาเหมือนออกสนามรบ นะครับถ้าเป็นทหาร นะครับถ้าเป็นการรบเนี่ยเวลาไปออกตามชายแดนออกรบในเปิดห้องว่า จะมีค่าตอบแทนพิเศษ จะมีขั้นพิเศษ จะมีรางวัลพิเศษ แต่ว่าพี่น้องอสมตลอดระยะเวลานะครับที่ทำงานหนัก เถียงกันแค่เรื่องเงินห้าร้อยบาท เถียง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 ในครม.ประชุมกันสามสิบหกท่าน นะครับท้ายสุดก็ออกมาอย่างที่ท่านหันได้ได้กี่เดือนครับ ได้กี่เดือนท่านประธาน สามเดือน เพิ่มห้าร้อยบาทก็เพิ่มไปเลย ห้าร้อยบาทเป็นพันห้า สามเดือนและตอนนี้ยังได้รับอยู่ครับ โอ้ย ฮะ ได้พันเดียว นะครับ ผมก็ติดตามข่าวว่า รัฐบาลประกาศขึ้นขึ้นเงินเดือน นายกมันก็ ขึ้นเงินเดือนอปท ครับนายกท้องถิ่นสมาชิก กำนันผู้ใหญ่บ้าน และอสมเลยครับ จากพันเป็นเท่าไหร่ สองพันดีขึ้นก่อนครับ ฮะ
ยังไม่ได้ ยังยัง
ห้าพัน ห้าพันจะเลยก็ ต้องเข้า อ๋อต้องได้ห้าพัน อ๋อ แล้วถ้าผมเป็นนายกเนี่ยผมอนุมัติวันนี้เลยนะ พี่น้องครับ ความจริงงูเห่าก็คือคือเปรียบเสมือน เสมือนหมอประจำประจำหมู่บ้านคอยดูแลขั้นพื้นฐาน ไอ้เรื่องนี้นะครับถ้าถ้าผมนะครับ สมมติว่าผมได้เข้าไปสู่อำนาจแห่งข้างจะทบทวนใหม่เรื่องหมู่นี้ นะครับต้องให้หมู่เฮาได้อยู่ข้างใดนะครับบ่ใจว่าใจงาน นะครับแต่ว่ามาดูแลเลยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ วันนี้มาแย่อย่างกันท่านประธาน วันอสมความจริงเป็นวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ยี่สิบของทุกปีรัฐบาลประกาศให้เป็นวันอสม แห่งชาติภาคภูมิใจก็ ภูมิใจมันต้องภูมิใจเนาะ หลายท่านที่ผมเข้าใจว่าใส่หมวกหลายใบนี่ มันก็ ใครเป็นแม่หลวงพ่อง อ่าก็ใครเป็นป้าหลวงพ่อง อ่า นะครับใครเป็นชลบพ่อง อ่าแล้วชลบมีค่าตอบแทนเหรอ ไม่มีเหมือนกันถ้าผมเป็นนายกผมอนุมัติทันทีเหมือนกัน มันต้องเป็นนายกครับถ้าเขาไปมีอำนาจข้างมูเรื่องมูนี้เขาต้องดูแลขั้นพื้นฐานเพื่อต้องการสร้างนะครับความเข้มแข็งขึ้นระดับฐานรากนะครับ เอ้ผมได้อู้เรื่องไม่ใจเนี่ย อู้เรื่องไอ้เรื่อง เรื่องไอ้ บำนาญผู้สูงอายุอู้ยังครับ อ๋อขออนุญาตอู้เลยฮ้อนก็ฮ้อนผมก็ฮ้อนท่านก็ฮ้อนเนาะ คือคือบำนาญผู้สูงอายุนะครับ ทุกพรรค ประกาศว่า อย่างพรรคของท่านคุณหญิงสุดารัตน์ว่าจะได้ไหมโอ้ขอบคุณครับยืมครับเนาะ เอียอสมมันนะฮักเอีย ไอเดี๋ยวคืนมาด้วยนะ ฮะ แต่เสื้อยังไม่ได้จ่ายเลยครับ แปลไปก่อน พี่น้องครับ ยังพรรคคุณหญิงหน่อยเปิดก็ประกาศว่า ผู้สูงอายุเบี้ยเบี้ยบำนาญผู้สูงอายุ สามพัน บาททันทีไม่ต้องไปรอหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับ ทีนี้พรรคทุกพรรคประกาศหมดครับ บางพรรคก็ประกาศว่าทันทีที่สำรวจครอบครัวไหน นะครับได้มีรายได้ต่ำกว่าเดือนละ สองหมื่น บาทมันก็ เติมทันทีนั่นก็ตอนนี้โอ้โหนี่ปะแบบหาเสียงกันแบบนั่นเลย แต่ว่าผมไปปราศัยที่เจียงไฮ้และเจียงเอ่อเจียงใหม่ สำหรับ พรรคที่ผมสังกัดอยู่ทุกวันนี้ไม่ต้องไปสนใจในพรรคอย่างพรรคที่ธรรมนัสอยู่เนี่ยนะครับ ผมก็ประชุมกันว่า ถ้าจะฮื้อผู้สูงอายุ นะครับซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางอยู่แบบได้สบายๆมันต้องมีขั้นเพดานว่าคนเฒ่าอายุหกสิบได้เท่าใด เจ็ดสิบได้เท่าใดแปดสิบเท่าตายได้เท่าใด นะครับ ก็ได้ข้อสรุปแล้วแล้วว่าทันทีที่จัดตั้งรัฐบาลนะครับ ก็จะประกาศเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ คนที่อายุหกสิบนะครับ ขึ้นไปถึงเจ็ดสิบ หกสิบถึงหกสิบเก้า สามพันบาทกันหมดนะครับ คนที่ไอ้เจ็ดสิบ ถึงเจ็ดสิบเก้า สี่พันบาทหมด คนที่ อายุ เท่าไหร่แล้วกี้ แปดสิบ เต้าตาย ได้ห้าพันหมด อันนี้เป็นเรื่องอนาคตของหมู่เฮานะ ผมเชื่อว่าดียืนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นเดียวกับผมเนี่ยแฮมสองปีต้องเพิ่งเบี้ยผู้สูงอายุแล้วนะ ผมเชื่อว่าถ้าทำจะเองเนี่ยกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุจะอายุยืนขึ้น นะครับ ดีก็ฮะพี่น้องสมอ อันนี้เป็นเรื่องของมูเฮานะนี่นะ พออนาคตหนีบ่พ้นทุกคนต้องเป็นสวผู้สูงอายุ แม่นก็นายกเทพ กำนัน ในนี้ไผ่เป็นพองนี่ หันก็ปีวิรัตหรือกี่ปีสวละหันก็ หกสิบเอ็ดละ แล้วข้างหน้าไข่เป็นสวบอกยกมาขึ้นแล้วครับ อ่านั้นก็ อ่า บะเมินนะครับบะเมินเขาจะเป็นสวกันหมดแล้วครับ ก็ขอให้พี่น้องอสมทุกท่านนะครับ โอ๊ตเอาเดอร์ อยู่ตัวกัน นะครับขอพรพระเจ้าทองเทพครับฮือปบหมูเฮาด้วยครับ ได้อยู่เต้า ได้ใจห้าพันบาทเด้อ อันนี้อันนี้อวยพรอายุยืน นะครับ หันก็ครับพี่น้องแข่งขันกันออกนโยบาย แต่ว่าเขาต้องทำในสิ่งที่ทำได้นโยบายของผมเนี่ย ผมเป็นผู้ออกนโยบาย ในฐานะเป็นกรรมการ ยุทธศาสตร์ภาคเนี่ยผมออกในเรื่องที่ทำกิน นะครับ กับเรื่องของ การบริหารจัดการน้ำตีทำกินเนี่ยนะครับพี่น้องที่นั่ง นั่งอยู่ตรงนี้ที่ถือสปกเนี่ยครับ ผมจะเปลี่ยนสปกให้เป็นโฉนดตึงหมดเอาละสปกเนี่ย นะครับมีก็ใครถือสปกบ้างยกมือขึ้นนะ โอ้นักเนาะ อย่าเพิ่งเอาไปขายเด้อ เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากสปกให้เป็นโฉนด และพื้นที่ของพี่น้องอำเภอแม่ใจที่อยู่ในพื้นที่คอตช คือหนังสืออนุญาตที่ทำกินในที่ป่า อุทยานเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนให้เป็นสปกทั้งหมด ป่าให้เป็นสปกสปกให้เป็นโฉนดนี่คือสิ่งที่ผมจะทำเป็นนโยบายหลักที่ผมออกความคิดคนเดียวและจะทำนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะทำต่อไป ฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้อย่างต่อธรรมทาน
บ่ได้ว่ากินนะ
ฮะ
เล่นกีฬาต่อครับ
เล่นกีฬาต่อ
ผู้กองครับ
เสื้อกับแป๊ะไว้ก่อนเด้อ
<laughs>
อามีหลายเรื่องที่อู้กันแล้วอู้บนเวทีมาได้นะครับเดี๋ยวมันจะผิดกฎหมายเลือกตั้ง ก็คือ ไอ้อย่างที่ท่าน ฮือผมมาเนี่ยผมคือกลับไปร้อยเต่าเอาแล้วกัน นะครับ ดีก็ครับ ท่านที่ผมหนึ่งผมฮือไปร้อยท่านที่ผมร้อยผมฮืออะไรกัน นะครับฝากมาด้วยนะครับได้ฝากดูแลพี่น้อง คนไม่ใจด้วยครับขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาพบปะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หมอเฮาอสมครับ เป็นคำว่าเฮาฮักผู้กองสักสามครั้งหนึ่งสองสามเฮาฮักผู้กอง ขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านนะครับแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่บนเวทีครับ เอาหมวกคืน เอออีอีปีเออ
เออขอบคุณนะพี่คำน้อยเด้อ
เจ็ดสิบสองนะ
ตั้งแต่สองแปด ป้อมมีเพื่อนละ งอมเนาะนะ ยิ่งยิ่งเหมือนก็ยิ่งงอมนะคุณมนุษย์เฮาเนี่ยนะครับ ขอบคุณเด้อขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ครั้งหนึ่งนะครับ